โอ้อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าวอ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่ เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง 170 บาท นอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมให้อีก 10%นะ เหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวล1ถึง2,400 ได้โปรโมชั่นแถม 3 หมัด V2 และดาบสุ่ม มีบริการรับทำหมัด V2 ทุกหมัดราคาถูกด้วย และมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ 99 บาทนะครับผม
โอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม Shiro Kung จะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ Omen นะครับนะเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับนะผมจะเอา Omen เนี่ยไปแก้เจชาลอตอีกเช่นเคยนะครับนะก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเขา draft มาเป็นชาลอตนะครับนะก็ first แรกๆเลยครับ first หลังอีลินนะครับนะก็เดี๋ยวนี้ผมก็เลย first Omen ไปเลยนะครับนะก็มั่นใจแล้วเขาต้องเอาชาลอตไป offlane นะครับนะเกมเนี้ยผมเจอเป็นอันเลน roam นะครับนะก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฝั่งตรงข้ามเขาทำไมถึง draft เป็นอันเลน roam มานะครับนะ ก็เหมือนเดิมนะครับนะ Omen ก็เป็นอีกตัวนะครับ offlane ที่ค่อนข้างที่จะอันตรายเช่นกันนะครับนะตัวที่หยุด Omen ได้ก็มีแค่ florentino นะครับแล้วก็อันเลนนะมีน่านี่ก็หยุดได้แค่ต้นเกมนะครับนะ Omen มีตัดเลือดก็สู้มีน่าได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวลองเอา Omen มาลองสู้กับเจชาลอตดูนะครับนะก็ Omen ก็เล่นง่ายๆนะครับนะตี skill 2รับตีนแล้วก็ flick ulti จับหรือไม่ก็เกี่ยวมาแล้วก็จับนะครับง่ายๆง่ายๆก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจังหวะนี้เราจะยังไงครับเราจะไม่ดึงมาเกี่ยวมาแล้วฟาดนะฮะเขา skill 2 dash หลบไปไม่เป็นไรเรา skill 2รับตีนแล้วก็เกี่ยวมาอีกรอบนึงแล้วก็ฟาดฟาดนะครับฟาดโอ้โหเกือบตายฮะแต่ผมก็เจ็บเหมือนกันนะก็คือต้นเกมเนี่ยเขาอาจจะกดเราได้นิดนึงนิดนึงนะเพราะว่าเนื่องจากว่าชาลอตเขาต้นเกมเขาแรง แต่ Omen เนี่ยตราบใดที่ Omen เวล4แล้วเนี่ยนะครับเขาจะอุ้ย first blood สวยครับเลนกลางเขาจะเอาชาลอตได้อยู่หมัดเลยนะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ากลัวเหมือนเดิมนะครับ offlane โอ้นี่ชาลอตเขาออกของไอเป็นรองเท้าเกราะด้วยนะเพราะว่า Omen เนี่ยมันทำ damage จากการโจมตีปกติเป็นหลักเนาะเพราะว่าเขาเป็น fighter DPS นะครับเวลาเขาตีปกติเนี่ยมันจะ damage แรง ประมาณนี้นะครับเขาก็เลยต้องออกรองเท้าเกราะมารองเท้าเกราะเนี่ยเขาลดความเสียหายอุ้ยจังหวะนี้ชิบหายแล้วนะครับอ้อยมาโอ้นี่เสีย flick เลยฮะลั่น flicker โยกเลยไม่งั้นเดี๋ยวตายนะครับโอเคก็ timing เขาจบบนเนาะเราก็ค่อยๆเล่นนะครับนะเพราะยังไง late game เราก็สู้ชาลอตได้อยู่แล้วนะครับเราก็ค่อยๆฟาร์มไปจังหวะนี้ผมยังไม่กลับนะแต่ตอนนี้เลนล่างเนี่ยมังกรเขาเริ่มมี fight กันละนะครับดูจากใน minimap นะ แต่อ้อยเขาเอา dark นะอ้อยเขาเอา dark นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมังกรเราใกล้ได้ละนะเขาได้มังกรนะสวยชาลอตเขาออกรองเท้าเกาะมาไอ้ลดความเสียหายจากการโจมตีปกตินั่นแหละนะครับเราก็ออกรองเท้าเกาะมาเหมือนกันนะเพราะว่าชาลอตเนี่ยเขาก็เป็นตัว combo ตัว combo ตัว burst นะครับเราก็เลยออกรองเท้าเกาะมาพอป้องกันได้อยู่เพราะว่าเขาโจมตีเป็นกายภาพไงเราออกเกาะมาค่อนข้างคุ้มนะครับโอ้เลนล่างนี้ไปแล้วฮะบวกกันเดือดเดี๋ยวเราแท็กกลางก่อนนะเอาเงินก่อนเราค่อยเข้า fight เราเสียเงินไปตรงที่อ้อยมาเติมนะครับ timing เราพังไปจังหวะนี้ดึงแล้วฮะเช็คเลยเช็คพุ่มเลยอันนี้ผมเช็คพุ่มแล้วจับเลยฮะอ้อยฟาดไปจังหวะนี้ฟาดอีลินแตกนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะเล่นต่อแต่ว่ายังไงเพราะว่าอาเลนเนี่ย ulti ไปแล้วนะครับแต่ว่ายืนไม่ไหวอะวัดอาเลนไม่ไหวจริงๆฮะตัวมันแพ้ทางนะครับผมโอ้โหแล้วจังหวะนี้ skill 2รับเอเลียน่าอย่างสวยนะทุกคนโอ้โหถ้าเกิด skill 2มาที่ผมตายนะครับเราแก๊กดูสวยแต่ว่าไม่มีใครเข้าเลยนะครับโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรากลับก่อนนะครับเรา save ได้ save ก่อนนะครับเพราะว่าเราตายเราเสียไอ้นี่นะเราเอาการเงินให้เขาไม่ดีไม่ดีนะครับแต่เลนล่างมันบวกใหญ่เลยว่ะชาลอตมันเติมได้มันเติมนะเนี่ยเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่จังหวะนี้อ้าวเรียบร้อยฮะหลุดเดียวโรนโดเจ๊โดนแน่นะครับอย่างนี้ตายนะครับ 100% เรียบร้อย อ้อยเติมก็ช่วยไม่ได้นะครับมาช้านะครับอ้อยเมื่อกี้อ้าวฟาดครับนี่ไงได้อ้อยอีกเรียบร้อยอ้อยแตก มีไออันเลนตัวเดียวนี่แหละฮะที่รับมือยากนะครับ trade ตรงๆเนี่ยยากพูดเลยนะครับโอ้ยผมเผลอ skill 2ครับโอ้โหแล้วอันเลนเกาะหัวเรียบร้อยกูตายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้อง skill 2ตอนอันเลนขึ้นหัวนะแต่ตอนผมรีบกด skill 2ไปหน่อยเรียบร้อยฮะโอ้โหแล้วแก๊กได้ kill ด้วย แหมเดี๋ยวมีคนสงสัยไงว่าเอ้ยพี่ทำไมเจอ damage เวทหนักขนาดนี้พี่ยังออกรองเท้าเกาะอีกเหรอมันไม่ออกรองเท้ากันซีซีมากันเวทคือในเรื่องในการได้เปรียบในการ trade นะครับนะก็เลยต้องออกรองเท้าเกาะมาผมคิดอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราจะเจอหน้าชาลอตเนี่ยค่อนข้างบ่อยอยู่แล้วเพราะว่าเราไปเคลียร์เลนไปอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อให้ความที่เราแบบว่าเป็นตัวชนะทางแล้วเราต้อง trade ให้ได้เปรียบเนี่ยเราก็ต้องออกรองเท้าเกาะถูกป่ะนะครับได้ทารอนแล้วเนี่ยชิ้นที่2ผมก็จะบิวเป็นเกราะสะท้อนเลยนะครับนะก็เกราะสะท้อนเนี่ยเอามากันชาลอตนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวชิ้นที่3ต่อไปจากเกราะสะท้อนก็เป็นทอยเหมือนเดิมนะครับนะเป็น item กันพื้นฐานของ Omen นี่แหละนะครับปกติไม่มีอะไรนี้อีลินคือตอนนี้ผมยังไม่มีกันเวทนะครับก็เลยยังไม่อยากใส่กับอีลินตรงๆนะครับถ้าเกิดเขาแหลมมาอย่างนี้เนี่ยผมใส่แล้วนะครับแต่ว่าไม่มี flicker นะครับนะถ้าเกิดมี flicker เนี่ยผมก็จะกะ flick จับเลยแต่ว่าไม่มีนะครับอีลินรู้เลยฮะว่าเราไม่มี flicker นะครับเขาก็จะพยายามแบบป่วนๆพยายามตอดๆนะครับถ้าเกิดมีกันเวทแล้วก็มี flicker นะรู้เรื่องนะครับบอกเลย flicker เรา cooldown 13 วิอ่ะ มันช้าไปนะครับไม่เป็นไรนี่ถ้าเกิดเขาอยู่นานกว่านี้นิดนึงนะผมบอกเลยว่าเดี๋ยวโดนแน่นะครับ อ้าวแล้วยังไงจังหวะนี้ โอ้โหเพื่อนตายไปแล้วจับลิเลียน่าไปก่อนโอเคตายลิเลียน่าตายเมื่อกี้ผมเกี่ยวมาจับไว้นะครับเพราะว่าเผื่อไอ้นี่นะเผื่อลิเลียไม่ตายนะเผื่อเพื่อนปิดไม่ได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะซวยเอาเพราะลิเลียมันแดดได้2รอบและเป็นอมตะด้วยนะครับก็เลยต้องจับเผื่อไว้ก่อนเลยก็ในเลนเนี่ยชาร์ลอตเขาก็จะไม่เล่นกับ Omen เยอะนะครับนะเขาก็จะแค่ปาแฉกตอดๆนะครับแล้วก็เล่นเชิงว่างี้ดีกว่านะครับถ้าเกิดเขายืนเทตรงๆแล้วโดน Omen จับเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยซวยนะครับเรียบร้อยแน่นอนนะโอเคทีนี้3นะครับเป็นกันเวทเลยเอาแล้วจับอันเลนเลยครับจังหวะนี้ยังไงจะขึ้นไหม ขึ้นหัวไหม เฮ้ยขึ้นหัวแล้ว skill 2รับแล้วก็ยืนให้เพื่อนนะครับให้แวนซอย ซอยไปแวนซอยซอยยังไงจังหวะนี้โอ้โห flicker โยกหนีนะฮะเจชาร์ลอตเขาจะอาศัยจังหวะ2เนี่ยไม่ได้นะครับแวนเราแรงมากตอนนี้บอกเลยแค่ทารอนกับดิมเนเจอร์นี่คือชาร์ลอตก็แย่แล้วอะไม่ต้องออกตัดเลือดอะนะครับ ถ้าออกตัดเลือดนี่โอ้โหชาร์ลอตยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับโอ้แล้วจังหวะผมจับพลาดนะครับไปจับตอนเขา Iron Body อ้าวฟาด อีลิน flicker โยกนะครับแม่งโอ้จังหวะนี้จะไล่ก็ผมตายเองนะเนี่ย ดึงกะจะดึงมาให้นะครับแต่ว่าแวนถอยไปแล้วแวนก็ low ครับตอนนั้นผมลืมดูไปแต่ก็น่าจะได้แหละนะครับรอเลี้ยวมาละรอเลี้ยวลำได้ไหมน่าจะได้นะมั้ง รอเลี้ยวนี่ <laughs> เอาลงยากอยู่แล้วเรียบร้อยครับมากับแก๊กอีก shutdown ไปเลย นะครับจังหวะนี้อันเลนนะครับมาแล้วครับอันเลนอ้าวอันเลนเกาะหัวแล้วเกาะเราเลี้ยวโอ้โหแล้วเจอแข็งต่อหน้าอย่างนี้เรียบร้อยฮะเกี่ยวมาฆ่าเลยครับ last shot ไปช็อตนี้มาเว้ยจังหวะนี้นะครับเราแทบไม่เจอหน้าชาร์ลอตในเลนแล้วนะครับตอนเนี้ยคือด้วยความที่ว่าเกมมันนำนะครับแล้วเขาเป็นตัวแพ้ทางเนี้ยเขาว่าไม่ออกมาลึกอยู่แล้วนะครับนี่ช็อตนี้ไล่ dark ไปเนี่ยผมจะขึ้นเป็นดิมเนเจอร์เลยนะครับนะก็เกมนี้ผมกะจะไม่ออกตัดเลือดนะ โดนแวนซอยครับซอยยิกยิกแล้วจับเจ๊เลยครับเจ๊เรียบไงอย่างนี้เจ๊ตายนะครับรอดยากเรียบร้อยครับผมอย่างนี้รอดยากครับขอยืมคำของพี่โฟเยสมาใช้เลยอย่างนี้เลนบนโอ้โหเขาเคลียร์ dark ตัวใหญ่แล้วไม่ได้เราแทะกลางนะครับนะโบกชั้นดีก็คือ Omen นี่เองนะครับนะ โบกชั้นดีของ ROV นะครับอย่าปล่อยให้ป้อมอยู่กับ Omen บอกเลยเลนว่างไม่ได้นะครับมี Omen เนี่ย ตอนนี้จะเอา3ทางสตรีมเหมอหรือเปล่าแต่ไม่แล้วจบแล้วฮะ3ทางไม่ทันละเรียบร้อยฮะประมาณนี้นะครับนะเผื่อใครที่แบบว่าเล่นฟอร์เรนไม่ช่ำหรือว่าแบบปาดอกไม่ค่อยโดนเงี้ยนะครับแล้วแบบเล่นเงี้ยไม่ฟอร์เรนไม่เก่งเนี่ยก็เอา Omen ไปแก้ได้เหมือนเดิมนะครับนะ ก็ Omen ก็ด้วยความที่เล่นแบบดุดันนะครับนะไม่เกรงใจใครนะครับนะตัวมันทำมาเพื่ออย่างนี้อยู่แล้วนะครับก็ชนะชาร์ลอตได้นะครับผมก็ได้เหรียญทองอะไรกันไปนะครับนะโอเคก็จบไปแล้วนะครับนะขออนุญาตส่องนิดนึงนะไม่ได้มีเจตนาจะ ทำความเสียหายอะไรนะครับนะก็ขออนุญาตส่องนะครับนะว่าแรงอะไรกันบ้างครับนะก็มีอดีตซูนะครับนะอดีตซู2คนนะประมาณนี้นะครับนะคือต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับนะอันนี้คือที่ส่องโปรไฟล์ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายหรือว่าอะไรนะครับนะผมขอแค่ดูแรงเฉยๆนะครับนะไม่ได้อะไรนะก็ชาร์ลอตอดีตซูพีมอะไรอย่างนี้นะครับนะก็ชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นใจผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า นะครับนะก็ Omen เนี่ยหยิบมาแก้ทางชาลอตได้นะครับนะผมเองก็ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แนะนำแนวทางการเล่นอะไร RoV ไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าผม มันยังไงอ่ะแล้วเพราะว่า RoV เนี่ยส่วนใหญ่มีคนเก่งๆเยอะอยู่แล้วนะครับนะ pro player อะไรก็เยอะนะครับนะผมเอาแค่มาแบบว่า cast RoV ให้ดูเล่นๆให้สนุกดีกว่านะครับให้แบบน้องๆที่ติดตามมาจาก Blox Fruits เนี่ยได้ดูกันนะครับนะผมเองก็อยู่ในจุดที่สอนใครไม่ได้หรอกใน RoV อ่ะเล่น RoV ผมก็เล่นได้อ่ะแต่ว่า <laughs> ผมเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ถึงขั้นกอเลียสหรือว่านักแข่งอะไรหรอกนะครับนะด้วยความที่ผมต้องถ่อมตัวไว้ก่อนนะครับสูงสุดผมก็ 60-70 ดาวนะครับแล้วผมไม่ได้แบบว่าขึ้นไปสูงอะไรมากขนาดนั้นนะครับนะก็ถ้าเกิดชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วขอบคุณที่รับชมจนจบผมก็มีความสุขแล้วนะครับนะขอบคุณที่ดูก็พอนะครับนะเพราะว่าน้องๆหนูๆใน Blox Fruits ที่ติดตามมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเด็กซะเยอะนะครับบางคนก็อาจจะเล่น RoV ไม่เป็นนะครับหรือบางคนก็เล่นเป็น นะแต่ก็ในความที่ผมบอกแนวทางไปคนส่วนใหญ่เขาว่าเล่นกันเป็นนะเนาะเราก็เดินเกมให้ดูนะครับให้เด็กๆ Blox Fruits นะครับนะที่ยังเล่น RoV ไม่เก่งเนี่ยดูนะครับนะว่าพวก rank con rank con ต้นนะครับ Supreme เขาเล่นอะไรกันยังไงนะเป็นแนวทางไม่ได้ทุกเกมหรอกนะเพราะบางเกมผมก็เล่นรั่วว่างี้ดีกว่านะครับชอบไหมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะขอบคุณมากๆครับผม